ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญเราด้วยครับ ก่อนอื่นครับให้น้องมุกเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อมุกนะคะ มาจากเพจ Mokuchii ค่ะ
เริ่มเลยนะละลายพฤติกรรม
ได้ค่ะ
มาคนละใบดูนะว่าใครรับแม่นกว่ากันไปท่านผู้ชม
นี่นะคะ
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเฉียดหัวนมเต็มๆเลยเมื่อกี้ เฉียดเข้าแบบหัวนมแล้วผ่านจักรแล้ไปเลย
ซ้อมซ้อมไม่มุมซ้อมซ้อมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเป็นลูกมันเป็นลูกไอ้นี่ลูกโดนก็ไม่เจ็บ
ยิงยิงจากฝั่งไหนคะ
Pangchom มานี่
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์รายการเกรียนเกียนของคนเกมอะไรแล้ว
ทุกอี
กวักกวักเหรอเป็นนางกวักเหรอเป็นนางกวัก
พี ไงทุกอี พี นางกวัก
ตอนนี้ฮะอยู่กับผมครับวินนะครับแล้วก็วันนี้
อยู่กับ Pangchom ค่ะ
นี่จากมาเป็นแขกรับเชิญดีๆไม่ชอบครับตอนนี้อยากมาเป็นพิธีกรรับเชิญด้วย
แต่เสียดาย อี พี เนี้ยไม่เป็นผู้ชาย
ทำไมฮะ
เพราะ อี พี เนี้ยเป็นผู้หญิงค่ะหรือเป็น creator สาวสวยจาก Facebook ชื่ออะไรนะ
Mokuchii นะครับเขามียอดติดตามใน Facebook ของเขาเนี่ยสามแสนหกหมื่น
เยอะมาก
โอ้โหวันนี้ฮะเราจะพาเขาเนี่ยแล้วก็แก๊งพ้องเพื่อนเขาไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้ว
แน่นอนเขาไม่มาคนเดียวเขาบอกต้องมีตัวช่วยเพราะเรายังมีสองเขาต้องมีสองดิ
เฮ้ย เขามาสาม
โอ้โห
เขาบอกว่าสองไม่พอขอสามได้ไหมเราอยู่ที่ไหนฮะวันนี้
แต่วันนี้นะคะเราอยู่ที่สยามค่ะ
โรงแรมโรโมที
คืออะไรคืออะไรใจเย็น เราอยู่ที่โรงแรมโนโฮเทลฮะเรามาเล่นในกิจกรรมของ Zero Latency ครับจะเป็นกิจกรรมที่แบบเราทั้งหมดเนี่ยจะต้องใส่ VR แล้วก็ใส่แว่นพื้นที่ในห้องปิดห้องลับแล้วก็ล่าซอมบี้พร้อมๆกันวันนี้แขกรับเชิญมีสามเรามีสองแต่กิจกรรมของเราผู้ชนะมีหนึ่งเดียวนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครแพ้คุณก็ต้องรับประทานของที่คุณไม่อยากจะรับประทานฮะโอ้โหเด็ดจริง
วันนี้เรามีสองเราจะแพ้สามได้ยังไงจริงเปล่า
ไม่เราใช้แค่หนึ่ง เราใช้แค่หนึ่ง คือพูดง่ายตัวใครตัวมันอ่ะ <laughs> ยิงไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวกูยิงอย่างเดียว อ่ะไปครับ ทางนู้น หยอกทางนี้ เข้าสู่ช่วงที่แนะนำแขกรับเชิญเรานะครับขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญเราด้วยครับ ก่อนอื่นครับให้น้องมุกเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อมุกนะคะ มาจากเพจ Mokuchii ค่ะ
กระโดดลงไปเลย ว้ายว้ายตายไหมนะเราจะมาเต้นกันนะคะ เออ คนนี้ขออนุญาตนะคะ เขาเข้าแถวผิด <gasps> พระเจ้า ฟันที่ตายเป็นแถบเล
นี่ปกติ stream อะไรมั่ง
เออ Free Fire อย่างเดียวเลยค่ะ
Free Fire ชอบยิงเหรอครับ
ชอบค่ะ อือหือ
วันนี้เราจะพาน้องมุกเนี่ยมาเล่นเกมที่ใส่ VR ไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบในจออย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ปั๊บในจอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาเดินทำอะไรวะคนบ้าหรือเปล่าแต่คือในแว่นเขาเนี่ยเป็นอย่างงี้โอ้โหมันเหมือนจริงมากนะ
อือหือ
เราพกความมั่นใจมาแค่ไหนดีกว่า
อืม
เอ้ยถ้า
คิดว่าตัวเองยิงแม่นไหม skill play เราเป็นยังไงดีกว่าอ่าในเกมเป็นยังไงในเกมเอาในเกมก่อน
อืม
ไม่แม่นค่ะ
ไม่แม่นค่ะ
ขนาดโยนบอลอะไรอย่างเงี้ยให้ดงหนูยังโยนไม่แม่นเลยเคยเคยเคย
วันนี้นะครับเราจะลายเวลาพฤติกรรมกัน
เราพาไปเล่นแชร์บอล
คือการคล้ายๆเล่นคล้ายๆแชร์บอลแต่เนื่องจากว่าเราพามายิงซอมบี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนยิงไอ้ลูกปืนเนี่ยออกไปให้คุณเอาถ้วยคล้ายๆกับถ้วยเล็กๆอ่ะรับลูกของผมให้ได้
อืม อืม
เริ่มเลยนะละลายพฤติกรรม
ได้ค่ะ
มาคนละใบดูนะว่าใครรับแม่นกว่ากันไปท่านผู้ชม
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเฉียดหัวนมเต็มๆเลยเมื่อกี้ เฉียดเข้าแบบหัวนมแล้วผ่านจักรแล้ไปเลย
ซ้อมซ้อมไม่หนุ่มซ้อมซ้อมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเป็นลูกมันเป็นลูกไอ้นี่ลูกโดนก็ไม่เจ็บ
ยิงยิงจากฝั่งไหนคะ
Pangchom มานี่
อะไรอ่ะ เราต้องทำอะไรนะ
รับรับรับแบบไม่ใช่
มาเลย
ผมยิงเลยนะหนึ่งเอายัง
กูรอพร้อมรับทุกท่าแล้วเนี่ย
อุ้ยยิงไกลอยู่ถอยเลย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 อะไรนะ เออ
มึงมันมีอะไรสกปรกกับกูอีกเหรอ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะยิงไม่ออกแล้วลูกหมด ประมาณนี้ยากจริงครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่ยิงง่ายๆนะแล้วก็อย่างหนึ่งมันมีเรื่องของทิศทางลมทิศทางลม มันมีเรื่องทิศทางลมด้วย
ยากตรงกูทำท่าเนี่ย กูรอพร้อมรับทุกท่าแล้วเนี่ย
แต่กติกาในกิจกรรมของเรานะครับวันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูซอมบี้ด้วยกันและคุณมีเพื่อนสองคนด้วยขอเสียงปรบมือเพื่อนคุณเลยครับมาเลยครับ
อ่าฮะ
แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อน็อตครับผมเป็นแฟนคลับของ channel นี้ครับผม
อ่านะ
อ่า
อ๋อนี่ฉลาดมาก คือเอาลูกเพจมาโอ้โหคุณจัดกิจกรรมนี่ไม่ลงทุนเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เหลือเชื่อมากคุณมุกนี่คุณเอาลูกเพจคุณมาเล่นเกมกับเรานี่ต้องมีการประกาศอ่ะอีกท่านหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
เฟียสค่ะจากเฟียสเลดเพย์นะคะแต่ว่าเลิก stream แล้ว
กติกาเรามีข้อเดียวครับใครยิงได้คะแนนเยอะที่สุดคนนั้นรอดที่เหลือสี่ท่านจะต้องรับบทลงโทษไปเฮ้ยคุณก็ต้องโดนนะไม่ใช่ว่าเขาพามาฟรีแล้วคุณไม่โดนเลยไม่ได้นะพี่ก็ต้องโดนนะ
อื ม
ได้ค่ะ
เราจะหาผู้ชนะเพียงเท่าไหร่นะ
แค่หนึ่งเดียว
คนเดียวเลยเหรอคะอ๋อนี่เราแข่งแข่งกันกันกันเองเลยเหรอ
เราแข่งกันเองหมดเลยฮะคนมันเหมือน Survival
อ๋อหนูคิดว่าเป็นทีม
ไม่มีทีมครับ Survival
สรุปแล้วมุกก็เลยคิดว่ากลัวมาทำไมวะ
ปรากฏว่าเล่นเล่นเสร็จน็อตชนะป่ะทุกคนงงหมดทุกคนแพ้หมดนะ
แล้วมุกก็ยังถามว่ากลัวมาทำไมวะ
อ่ะช่วงหน้าเจอกันครับไปฮะ
อ่าไปที่พี่พี่วินพี่วินเลยค่ะ
เหลือเชื่อมากก่อนที่จะเล่นกิจกรรมทุกครั้งนะครับเราต้องมีผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านความเชี่ยวชาญทางนี้เนี่ยมาอธิบายให้เราฟังก่อนว่ากฎกติกาเป็นอย่างไรฮะเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับผม ผมชื่อปวยนะครับยินดี
ป่วย
สวัสดีครับ โอเค ยินดีครับผมยินดี
ขายตรงขายตรงเลยนะครับวันนี้
โอเคได้ได้ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zero Latency นะครับ
ครับผม
เกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผมชื่อว่า Undead Arena นะครับผม
ครับผม
แล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด แล้วได้คะแนนเยอะที่สุด ทุกคนจะได้ปืนลักษณะนี้นะครับผม เอาไว้ยิงสู้กับซอมบี้ ปุ่มยิงเอาไว้ยิงนะครับผม
ครับ
ปุ่มนี้เอาไว้เปลี่ยนปืนนะครับ
ครับ
safety ของเราครับห้ามวิ่งห้ามกระโดดนะครับผมมีแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีปัญหายกมือเรียกผมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยใส่ชุดได้เลยครับผม
ครับเชิญครับไปเลยฮะ ตอนนี้ครับเราพอเราใส่แว่น VR ไปเนี่ยมันเหมือนเราอยู่ใน arena arena หนึ่งครับซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆไปหมดแล้วก็เหมือนมีตัวสัตว์ประหลาดอยู่เนี่ยตัวสองตัวนะครับขยับขยับกันอยู่แต่เรายังไม่เห็นเพื่อนนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเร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 าอย่าไปอย่าใช้มือเยอะครับเพราะว่าเราจับโดนเพื่อนที่อยู่ข้างเรา
โอเค ถ้าพร้อมนะครับ ยกแว่นขึ้นไว้หน้าผากเลย
ยกแว่นขึ้นบนหน้าผาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้องกันนะครับ
อะไรก็ได้ขออยู่ริมสุด
นี่ไงผมเห็นผมเห็นคุณอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปืนอยู่ไหนอะ
ยิงไปทางไหนคะเนี่ย
เดินเข้าวงกลมเดินเข้าวงกลม
อ่ะอ่ะเดินเข้าวงกลม
โอเคนะครับ ทุกคนจะมีเวลาอยู่ในฐานนี้ประมาณ สอง วินาที และซอมบี้กำลังจะมานะครับ ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้
หนูไม่เห็นซอมบี้เลยอะ อยู่ไหนอะ ไหนอะไหนซอมบี้ไหน
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ว้าย แต่ด้ามปืนอะด้ามปืนกำลังจะเข้าหน้ากู ด้ามปืนจะเข้าหน้ากู ตรงกลางไหวไหมน่ะ โอ้
ตายยังตายยัง
โอเคลุย
อย่าเพิ่งยิงระเบิดอย่าเพิ่งยิงระเบิด ช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนบอก โอ๊ยตาย ตายแล้ว โอ้โหโคตรเหี้ยเลยครับ
Player สี่นะครับ ได้อันดับที่หนึ่งด้วยสกอร์ สองหมื่นแปดพัน นะครับ คือคุณน็อตนะครับผม
เย้
โอเคต่อมานะครับ
น็อตล่าแล้วจ้า
อันดับสอง อันดับสอง player หนึ่งนะครับ คือคุณเพียสนะครับ
อยู่ด้วยกันน่ะ
โอเคอันดับที่สามนะครับ อันดับห้า player ห้านะครับผม player ห้าคือคุณวินนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
อ่า
เฮ้ย นี่บัดดี้ผมนี่
โอเคอันดับที่สี่นะครับผม คือคุณ Pangchom นะครับ player สาม ต่อมาอันดับที่ห้านะครับคือคุณมุกนะครับ
เย
และอันดับสุดท้ายของเรานะครับคือน้องปกป้องนะครับ
้ buddy ผม buddy ผมเอตบมือตัวเองหน่อย
โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นกับเราในครั้งนี้นะครับผม
ขอบคุณครับพี่หนุ่มมาก จะบอกมุกว่าทีหลังอ่ะต้องพาเพื่อนอย่างนี้มา เห็นไหม
นึกว่าเป็นทีมไง
เออพามาแล้วเราก็ลำบากเห็นไหม
เราไม่จะเราไม่พาทำอะไรให้ง่ายอย่างนั้น
ดูเตรียมน้ำมีทิชชู่คืออะไรถั่วเน่า
โอ้ อะไรไม่รู้
บทลงโทษของเรานะครับแล้วก็ไม่มีการอ้างว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเราจะอ้วกไม่ได้มันคือรสโตะครับเป็นอาหารจากญี่ปุ่นที่ไว้กินกับข้าวนี่ฮะ
มันคือบทลงโทษของเรานั่นเอง
กลิ่นนี่เย้ายวนใจมากในฐานะที่ขาแนนแบบสองทานก่อนเลยครับ
ครับผม
น้องมุกเชิญครับน้องมุก
ใส่อะไรไปด้วยอ่ะ
ก็ลองชิมก่อนเลยปะ
นี่นะ
เฮ้ย สบายกู
เฮ้ย
ดอก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ที่แท้ถูก
เชิญครับมุก
อืมดีอ่ะ มันเหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ คือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ
เออพอได้พอได้
แต่กินอย่างเหี้ย
เห็นแล้วอ่ะ มันขมขมว่ะ ผมมันแย่มากเลยว่ะพี่ มาถึงช่วงท้อของเรานะครับโอ้โหอยู่กับน้องมุกอยู่ฮะมุกครับวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับที่มาเล่นล่าซอมบี้ใน Zero Latency ของเรา
สนุกค่ะสนุกแล้วก็เนี่ยปวดเมื่อยไปหมดเลย
ปวดเมื่อยเลยเหรอปกติเราไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้ป่ะ
ไม่ค่ะ stream ก็นั่งอยู่กับที่เฉย
ประสบการณ์เป็นยังไงที่แบบเราเข้าไปเฮ้ยมันเหมือนจริงมันใกล้เรามาก
ๆสนุกค่ะก็ก็สนุกสนุกอ่ะ
สนุกอย่างเดียวเลย ผมถามนิดนึงดีกว่าครับมาถึงในเรื่องราวของการเล่นเกมบ้างทำไมเราถึงมาเป็นสตรีมเมอร์
ชอบเล่นเกมค่ะเล่นเกมแต่เด็ก
คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าหรอครับเล่นแต่เด็ก
ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไม่ว่าจะมีเกมอะไรออกใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อซื้อซื้อ
โอ้แต่นี่อยากรู้ คือตอนนี้เล่น
อ่ะ
Free Fire อยู่ใช่ไหมเกม เล่นเกมอะไรมาก่อนอ่ะ ก่อนที่จะแบบเป็น
อ๋อ
Free Fire เป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
เกมแรกเลยก็คือ อาร์ โอ วี ค่ะก็คือเริ่ม
ครับ
อ๋อ
เริ่มจากติด อาร์ โอ วี แบบหนักมากคือเราติดเกมขนาดนี้เราก็ต้อง ทำอะไรที่มันมีประโยชน์โอ้เราก็รู้สึก
อืม
อืม
ใช่ใช่
และเรารู้ได้ไงว่าการ stream เกมมันได้รายได้
ก็เพราะว่าหนูมีคือตอนแรกมันก็เริ่มจากเราเห็นคนรู้จักทำก่อนอืมแล้วเขาก็มาแนะนำว่าเนี่ยลองทำดู
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าขนาดเขาทำแค่แบบงูปลาปลาไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยเขาก็ยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากรู้ไงเราด้วยความเราอยากรู้อะไร
อืม
พอเราไปกับเขาเขาลองบอกลองทำดูเนี่ยเขาไม่จริงจังเขาได้พอเราไปปุ๊บเราลองจริงจังเลยใช่ไหม
เออ
stream มากี่ปีแล้ว
ประมาณ สองปีนิดๆสอง
สองปีนิดๆมีคนดูเยอะไหมครั้งแรก
ครั้งแรกมาก็ก็งงเหมือนกันว่า มาถึงวันแรกก็ก็มีก็มีคนเข้ามาดูเยอะจนแบบมันขึ้นเป็นอันแรกเลยอะ
เฮ้ยโอ้โห top score เลยเหรอ
โอ้โหติด top อ่ะ
ใช่มันมันขึ้นเป็นอันแรกหนูก็งงไม่รู้ว่าด้วย ปกอะไรแล้วคือหนูอะ stream ครั้งแรกหนูก็ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้อะไรนะหนูก็แบบมีแต่เสียงกับเกม
อ่า
เราจะมาอยู่ในห้องข้างบนกันทุกคนขึ้นมา เราจะปาร์ตี้กันหนูนี่แหล่งซ่องสุมเต้นเต้นทุกคนเต้นเต้นจนกว่าวงจะบีบตายทุกคนเร็วเต้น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 เร็วเต้นเร็ว
อยากรู้ว่าเนี่ยตอนนี้ stream Free Fire ใช่ไหมมันจะมีแบบวิธีการเล่นยังไงแบบทุกวันนี้มีแนวทางการเล่นยังไงเล่นกับคนดูหรือเล่นคนเดียวหรือเล่นกับทีมเล่นกับเพื่อนอืม
ในเมื่อคุณ stream แบบคุณเป็นสาย
อ๋อ
entertain เป็นสายโชว์เก่งหรือว่าเป็นสายยังไง
อ้าวโชว์เก่งคือโชว์อะไร
โชว์ skill play
อ๋อหรือว่าโชว์นมแบบกู คุณตำรวจได้กินปลาเค็มไหมคะ
ไม่ได้กินครับ
ไม่ได้กินหรอ
ไม่ใช่
หนูจะเป็นสายแบบ ผสมผสมมากกว่าเออหนูหนูจะเล่นหนูจะเล่นทุกอย่างให้มันใน
ยังไง
stream เดียวอ่ะจะแบบเล่นเล่นให้มันครบครบ
อืม
แบบว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งเล่นกับคนดูแล้วก็เราอาจจะฝึกซ้อมในช่วงนั้นอะไรเงี้ยให้แบบมันเก่งขึ้น
อ่า
คือหนูก็ยังไม่เก่งเหมือนกันแหละ
อืมอืม
เออแล้วก็ก็มี entertain ก็มีทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้กับคนดูแบบว่าสร้างห้องคนดูส่วนใหญ่เขาจะชอบให้เราสร้างห้องทำกิจกรรมกับเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะ ทำให้มันครบใน stream เดียวเพราะหนู
เออคนดูก็อยากมีส่วนร่วมด้วย
stream ตั้งห้าชั่วโมงไงหนูก็ต้องทำทุกอย่างใน
ห้าชั่วโมงนี่บางคนคิดว่าเหมือนน้อยนะแต่เวลาเรานั่งที่มันนั่งอยู่หน้าจอเราต้องพูดอยู่คนเดียวเยอะๆมันนานนะเว้ย
stream เดียว ใช่ คือเหมือน
คนดูเยอะไหม
อืม
ประมาณหกเจ็ดพันเลยอะคน
โอ้โห
โอ
ดูอะ
เยอะมาก
้
ใช่แบบขึ้นไปหนูก็เองก็งงเหมือนกันว่ามันขึ้นไปขนาดนั้นได้ไงอะไรเงี้ย
มีครั้งไหนที่เราแบกคนดูแล้วมีครั้งไหนที่คนดูแบกเราบ้างไหม
ก็ทุกทุกวันแหละก็สลับสลับกันแบกแล้วก็ถ้าเรายิงเรากากนิดนึงคือโดนด่าเยอะมากจะแบบพี่กากพี่ไก่พี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เออแต่ถ้าไม่เข้าใจนะอันเนี้ยคือแบบประมาณว่าเราถอดสมองหรือโง่ตาหนึ่งปั๊บมันจะมีไก่กากโง่
เยอะ ใช่ ลุมด่าแบบว่า
อย่างเงี้ยอยู่แค่คำพวกนี้จริงๆอืมเวลาโดน
และเรารู้สึกไงครับพวกนั้นเวลาคนมาเม้นเรา
toxic อะไรเงี้ย
เรามีวิธีการควบคุมมันยังไงแบบเราเราไลฟ์อยู่เราก็เห็นแล้วแหละมันเป็นข้อความที่แบบค่อนข้างจะมีผลทางจิตใจเราอะเราทำไง
ไม่มองเลยค่ะหนูจะมองผ่านข้อความพวกนั้นไปเลยอะเพราะว่ามันจะมีข้อความน้องๆน่ารักน่ารักก็เยอะไงพอมีข้อความไม่ดีมาอันเดียวเราก็มองผ่านอะไรเงี้ย
แป๊บเดียวมันก็หายไป
ใช่มันก็หาย
เคยเจอคำพูดไหนที่รู้สึกแบบมันแรงมากสำหรับเราไหมเคยแบบอ่านแล้วรู้สึกแบบกระทบจิตใจกูมากเอาแค่คำที่แรงที่สุดคำเดียว
ล่าสุดคือมีคนมาบอกว่าเมื่อไหร่จะตายสักที
เฮ้ยทำไมแรงขนาดนั้น
เฮ้ย
ใช่บอกว่าเมื่อไหร่จะตายสักทีอีแรดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเด็กเขาก็ด่าด้วยความแบบว่าเรียกร้องความสนใจก็มีแบบว่าอยากให้เราตอบ
บ้า อืมอืม
จริงๆเขาไม่คิดอะไรหรอกเขาว่ารักเราเขาก็เหมือนเขาชมเรามาตลอดอยู่ดีก็แบบอีเหี้ยมุกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
จะพิมพ์มาอย่างงี้เลย
อะไรวะ
ใช่แล้วเขาก็พอเราตอบว่าแบบ
เฮ้ย
แล้วพอเราตอบไปว่า มามีมารยาทไหมคะอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบว่าหนูอยากให้พี่ตอบค่ะตอบ
มี
แล้วก็มันจะมีคำหนึ่งกลับมาที่หนูเจอประจำหยอกหยอกครับ
reaction ออกไป <laughs>
ไปพี่วีเราเข้าคำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่าป่ะ
คำถามสุดท้ายเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนคำถามสุดท้ายอยากให้ฝากอะไรที่ถึงน้องๆที่เขาอยากจะมาทำอาชีพแบบสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาอาจจะมาเฮ้ยเขามีพี่มีพี่มุกในไอดอลอยากจะมีคนติดตามเยอะๆคุณมีเทคนิคไงแนะนำน้องๆบ้าง
อืม คือหนูก็เชื่อว่าคนที่อยากจะมาทำด้านเนี้ยก็น่าจะมีความชอบในการเล่นเกมอะไรเงี้ยเนาะก็
ครับ
อาจจะต้องฝึกสิ่งที่ต้องฝึกนะหนูว่าฝึกการพูด
ครับ
เพราะว่าแรกๆมาหนูเริ่ม stream มาหนูก็เป็นคนที่พูดน้อยมากเลยนะแทบไม่พูดเลยเพราะว่าหนูก็เขินไงเขินกล้องเขินคนดูอะไรเงี้ยเขาไม่ชมเราเราก็อุ้ยเขินมากเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบ
ครับ อ่า
มันก็ต้องฝึกและลองดูเนาะว่าทางเนี้ยเราชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากช่องทางการติดตามเวลา stream ว่ากี่โมงถึงกี่โมงนะครับฝากให้คุณผู้ชมหน่อยครับเขาไปติดตามคุณ
ก็ สามารถติดตามได้ที่เพจ Mokuchii นะคะ มุก stream ทุกวันเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงขึ้นไป
อ่าฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับในรายการเกรียนเกมเมอร์ที่อยากได้ของรางวัลกับทางเรานะกดไลค์กดแชร์นะครับกับ
มึนอยู่
Facebook Fanpage ของเราฮะกับเพจเกรียนเกมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ cap แล้วก็อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก อาร์ บี แปดแปด ก็เป็นผู้สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการเลยนะครับน่ารักมากๆที่ให้รายการเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใส่ใจในเรื่อง e-sport นอกจากนั้นก็ แฮชแท็ก อาร์ บี แปดแปด e-sport แฮชแท็ก อาร์ บี แปดแปด Thailand Fan Club นะครับและอย่าลืม แฮชแท็กเกรียนเกมด้วยแค่นี้ฮะส่งมาแล้วเข้าไปที่ YouTube ของเราด้วยนะครับถ้าเกิดคุณมีเวลาฮะก็เข้าไป search ว่าเกรียนเกมแค่นี้ส่งมาให้เราใน ไลน์ แอดครับเกียน underscore game แค่นี้ครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมากมายเลยอย่าลืมติดตามรายการเกมเกมเมอร์ของเรานะครับทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีฮะอยากให้แขกรับเชิญของเราในเทปหน้าเป็นใครคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ของ Facebook Fanpage เกรียนเกมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่เทปหน้าก็ยังเป็นนาง Pangchom เนาะอยู่กับเราต่อ
ไม่อยู่ก็ได้
อะไร
อยู่ดีกว่า
อยู่ไหม <laughs> เอาที่ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ ทุกคนไม่ต้องดีใจครับเพราะว่าคนที่รอดคือคุณน้องคนเดียวครับ ทุกคนที่อยู่นี้โดนหมดครับไม่ต้องดีใจจากที่สองจากที่สามโดนหมดนะครับ
เราคือผู้แพ้ค่ะ
แต่เบอร์ห้านี่เก่งมากเลยนะตายตั้งห้าแต่
เดี๋ยวนะ
เยอะมากเลย
คือผมนี่แหละ ผมอยู่ตรงกลางโอ้แล้วน้องก็ตายเป็นว่าเล่นเลยตอนนี้ยังหงายเดี๋ยวหงายโอ้ยยี่เขาหงายด้วย โหถ้าเกิดได้น็อตอยู่ตรงกลางนะบอกว่าแม่งนะ
ตรงกลางคือน่าสงสารมากเลยอะจริงป่ะ
น่าสงสารมาก
ลุมแบบ
จริง
โดนลุมแบบสี่ทางเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนยังเอาไม่ไหวเลยอะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ยิงยิงอยู่เฮ้ยป้องหายไปไหนวะป้องตายตัวขาวอยู่
<laughs> น้องตัวขาว
วัน